ก็สวัสดีนะครับผมเช้านี้เจอกันที่สวนผักกูด ไร่เฉลิมศรีนะครับ วันนี้ก็จะมา ถ่ายให้ดูสวนผักกูด ที่ไร่เฉลิมศรีนะครับว่าสวยงามป้าแดงครับ สวัสดีครับ จำผมได้ไหมเนี่ย
จำได้ไง
จำได้ <laughs>
จำไม่ได้
โอ้วันนี้ผักกูดสวยเอ้าทำไมเพิ่งมาบังสแลนเนี่ย
ฮะ
ทำไมเพิ่งมาบังสแลน
อ๋อสแลนมันหักตรงไงหนูเขาเพิ่งมาเริ่มขึ้นใหม่
โอ้วันนี้ไม่ได้เก็บเนาะ
ไม่ได้เก็บเก็บวันเสาร์
เก็บวันเสาร์
จ้ะ
โอ้
เก็บวันเสาร์วันนี้ทำหญ้า
วันนี้ทำหญ้า
ทำหญ้าก่อน
ทางพี่โก้ก็จะเตรียมใส่ไอ้นั่นเนาะ
ใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย
เตรียมกรอกปุ๋ยกรอกปุ๋ย ที่ไก่ใส่
โอ้สวยนะโอ้อันนี้ใส่ปุ๋ยขี้ไก่
จ้ะ
ใส่ปุ๋ยขี้ไก่แล้วก็
ใส่ปุ๋ยขี้วัวบ้าง
อ๋อนี่คือเป็นการถางหญ้าให้
อันนี้คือต้องเอาหญ้าออก
ดูแลผักกูดนะ
จ้ะ หญ้าออกไม่งั้นมันพันต้น
ไม่งั้นมัน
พันต้นมันก็ไม่
อันตัวนี้เก็บวันไหนล่าสุดครับ
เก็บเมื่อวัน
วันจันทร์
จันทร์เหรอ จันทร์
อ๋อ
เก็บวันจันทร์
นี่คือเพิ่งมาพรางแสงให้ทีหลังนะครับดูเขียวชอุ่มเลยครับ ที่มาครั้งก่อนมันพังหมดนะป้าเนาะ
พังหมดเพราะลมแรงหักหมด
โอ้อยู่ในดินดีมากเลยดินดำเนี่ยนะ ต้นผักกูดสวย
นี่ คือต้องเก็บ อันนี้4 วันเก็บครั้ง4 วันเก็บครั้ง
4 วันเก็บครั้งอ๋อแล้ว อันนี้คือเก็บแล้วส่งตลาด
ส่งกรุงเทพ
ส่งกรุงเทพ
จ้ะ ตลาดกรุงเทพ
อ๋อ
ได้ราคาดี
ได้ โอ้กรุงเทพนี่เขาให้กิโลเท่าไหร่
70 หรือ80
80
จ้ะ
โอ้
70 80 ขึ้น
ที่ ป้าเก็บครั้งหนึ่งนี่ได้
ส่งทางเคอรี่ ครั้งหนึ่ง60 โล
อุ้ย60 โล
62 โล
เดี๋ยวนี้ได้60 ถึง10 โลเลยครับ
สองแปลงสองแปลง
สองแปลงจากฝั่งนู้นด้วยนะ
สองแปลง แปลงข้างในด้วยฮะสองแปลง
เห็น
กว่ากิโล
พี่โก้บอกว่าจะปลูกเพิ่ม
ปลูกเพิ่มตรงนู้น
ปลูกแล้วเหรอ
จ้ะ
ฮะ
ยังไม่ไถเลย อย่างเตรียมพื้นที่แล้วก็ปลูกเพิ่มด้าน สมมติอย่างนี้ใช้ขาออกมาปลูกเพิ่มตรงนู้น
อ๋อไอตรงโรงเรือนนั้นนะ
จ้ะ
อืม
ปลูกเพิ่มออกมาอีก เพราะว่าเอากล้วยออก
อ๋อ
กล้วยเขาเป็นหนอนกอ
อ๋อ
เอากล้วยออกปลูกนี่ดีกว่า
นี่นะครับ
ปลูกตัวนี้ดูแลง่าย
ตอนมาครั้งที่แล้วก็ได้ถ่ายป้าแดงเก็บในแปลงนี้ก็
ค่ะ
ถ้าใครได้ดูทุกคลิปก็จะเห็นว่าตรงนี้ยังไม่มีสแลนเนาะ
ค่ะ
นี่ เนี่ยสแลนสูงประมาณนี้ดีครับเนาะ เวลาเดินเราก็จะได้ไม่ต้องก้ม
หรือแปลงนี้จะเอาห่างเอาแฉลนบางกว่านี้
ไหนแปลงไหน
จะขึ้นใหม่อีก2 ไร่
อ๋อจะขึ้นมาอีก2 ไร่
2 ไร่
ปลูกวันไหนเนี่ยผมจะไม่ได้มาช่วยปลูกด้วยทำคลิปด้วย
เนาะ หนูก็บอกลุงโก้ไว้สิว่าปลูกวัน
<laughs> ตอนนั้นยังผมยังไปช่วยพี่ทวีปปลูกเลย
ไหนหนูบอกลุงโก้ไว้สิว่าปลูกวันไหนให้บอกผมด้วยผมจะมาถ่ายทำ
ครับ ผมจะมาถ่ายทำแล้วก็ปลูกด้วย
ผมจะมาทำ ปลูกด้วย อันดูการปลูก
<laughs> นี่นะครับ อันนี้คือป้าแดงก็ช่วยดูแลอันนี้ด้วยใช่ไหม ตัวนี้ช่วงนี้
อันนี้ตัวนี้คือ หน้าที่ของป้าแดงล็อกนี้นะ
อ๋อหน้าที่ของพี่แดง
ล็อกนี้
ไอ้ล็อกนี้ของป้าแดง
เอามากลับบ้านเดี๋ยวนี้ยัง อีก
อันนี้คือหน้าที่ของป้าแดงใช่ปะ
อันนี้ป้าแดงรับผิดชอบตัวนี้ ตัวนู้นของลุงโก้
ฝั่งนู้นพี่โก้ อ๋อ
อันนั้น แต่การเก็บคือป้าแดงคนเดียว
อ๋อป้าแดงคนเดียว ป้าแดงรับผิดชอบเก็บคนเดียว
จะป้าแดงรับผิดชอบการด้านเก็บ จัดส่ง
แล้วไอ้นี่
คนส่งคือพี่โก้
มีคนซื้อมาซื้อพันธุ์ซื้ออะไรบ้างยัง
พันคือทหารมาซื้อด้วยแล้วคนเขาขายทั่วไปอ่ะ
อ๋อ
ใครซื้อก็ขาย
อันนี้ส่ง ทุกว่าส่งเคอรี่ส่งยอดได้แสดงว่าต้องส่งต้นพันธุ์ได้
จำหน่าย
หรือว่าจะเอาต้นพันธุ์ไว้ไปปลูกในแปลงก่อน ในสวนก่อน
อ๋อเขาจะต้องปลูกเอาในสวนก่อน
อ๋อ
ต้องให้สวนเต็มก่อน
อ๋อ ต้องให้สวนเต็มก่อนถึงค่อยได้แบ่งขายเนาะ
แต่ก็ได้ตอนนี้ใครซื้อเขาก็ขายแบ่งขาย
อ๋อเขาขายด้วยใช่ไหม
จ้า
เนี่ยถ้าผมมาถ่ายอย่างนี้เดี๋ยวก็มีคนมาทักมาซื้อถ้าลงเบอร์โทรไปเดี๋ยวก็มาซื้อเลย
นั่นไงติดป้ายไว้นะลูก
ฮะ
ติดป้ายไว้ข้างหน้าขายพันธุ์ด้วย
ผมไม่ นี่นะครับยอดงามๆ ตามท้องเรื่อง
มาอย่าเพิ่งเข้าไปลูกมาทางนู้น
เฮ้ยมาครั้งนี้ทำไมยอดเขียวจังป้าแดง
เข้ามานี่ก่อน
ป้าแดง
ฮะ
มาครั้งนี้ยอดเขียวมากเลยเนาะ
เดี๋ยวแต่ย่าหนูต้อง
แต่ถ้าวันเยอะเนาะ ถ้า ไปเก็บกับพี่ยาอยู่สวนพี่ทวีปแบบแกเก็บด้วยดึงด้วยตลอด นี่นะครับ วันนี้ก็ให้ดูป้าแดงถางหญ้า รอบบริเวณสวนผักกูดเนาะ สำหรับพิธี
หญ้าเตรียมพร้อมที่จะใส่ปุ๋ยนะคะ
อ๋อเตรียมจะใส่ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ยบำรุงค่ะ
อ๋อเตรียมจะใส่ปุ๋ย
บำรุงค่ะบำรุง
ปุ๋ยที่ใส่ก็คือปุ๋ยขี้ไก่ใช่ไหมครับ
จ้ะขี้ไก่จ้ะ
ตอนนี้ทางพี่โก้ก็เตรียมอยู่ฝั่งโน้นนะครับเมื่อกี้ผมไปดูแกมาแล้วแต่ยังไม่ได้ถ่าย
อยู่คนละด้าน เตรียมคนละอย่าง
ช่วยกันเตรียมนะครับ
จ้ะ
อ๋อมาวันนี้ทำไมรู้สึกว่าคนงานเยอะจังครับ
วันนี้เพิ่มคนงานมาจ้ะ
อ๋อเพิ่มคนงาน
จ้ะ
ฮะ ล็อกแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าออกไปเดี๋ยว
ครับเดี๋ยวให้ป้าแดงไปเปิดให้ ทุกทีมาต้องให้ไปส่งเพราะผมกลัวหมา ผมมาอันนี้ครั้งนี้เป็นครั้งที่3แล้วนะป้าเนาะ
ไม่กลัวอันนั้นเหรอลูกเรียกไอ้ขาวขาว เรียกขาวขาวไม่ต้องนะ อันนี้เดี๋ยวมาหนหน้านะจะสวยมากเลย
สำหรับ ครับอันนี้คือเสานี่สูงประมาณสักกี่เมตรเนี่ย2
ก็อันนี้
เมตรได้ไหมป้า
เป็นหน้าที่ของพี่โก้นะ
อ๋อ
ถามป้าแดงคงป้าแดงก็ตอบไม่ได้เลย ตอบไม่ถูก
โดยคาดคะเนไปแล้วสัก2 เมตรครึ่งมั้งเนี่ยเสาโรงเรือนเนาะ
หนูกลัวกะ
อันนี้ทำเป็นเหล็ก แบบมาตรฐานเลยครับไม่แบบ ไม่ต้องทำหลายรอบ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกฝั่งนู้นก็แบบ ยิ่งมาตรฐานใหญ่เลยฝั่งนู้นอีกที่หนึ่งนะครับ ชะอมฝั่งนู้นเป็นไงบ้างป้าแดง
ฮะ
ที่ว่ามาตอนนู้นนะชะอมเพิ่งปลูก
สวยนะตัดแล้วนะหนูขี่รถเข้าไปเลย
ฮะ
ขี่รถเข้าไปถ่ายทำใน
อ๋อ
ผักกูดเอ้ยชะอมตัดกิ่งแตกกิ่งให้แตกแล้ว
นะพวกหม่อนพวกอะไรเนี่ย
หมอนป้าแดงยังรกอยู่เพราะว่า
เหรอ
หมอนนี่คือป้าปล่อยเมื่อกี้เก็บลูกไปแล้ว
อืม
ได้ไป100 กว่ากิโลเสร็จแล้วก็
โอ้ 100 กว่ากิโล
พักก่อน
โอ้ยแปลงของป้าฝั่งนู้นนะ
จ้ะ ป้าพักต้นก่อนแล้วย่าจะต้องจ้างเขา
อ๋อ
ป้าเองอ่ะฉีดยาไม่ได้
อ๋อ
มันตายแค่ชั่วคราวต้องจ้างเขาตัด
อ๋อ
ยังรอคิวเขาอยู่ต่อคิวเขามาตัด
ก็วันนี้ก็มาก็ไม่ได้เจอ ตอนเก็บเนาะเก็บเฉพาะวันเสาร์ใช่ไหม4 วันเก็บครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวนะวันเสาร์เก็บ เสร็จแล้วนับไป5 วันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสพฤหัสเก็บ1 ครั้งพฤหัสหน้าเก็บ
อ๋อ พฤหัสหน้าเก็บ
จะ5 วันค่ะ5 วันเก็บครั้ง
นี่นะครับ
จะได้ไม่ต้องงอก
ก็คือตกลงขายต้นพันธุ์ตกลงขายต้นพันธุ์แล้วใช่ไหม
ต้นพันธุ์ขาย
ถ้า
ประกาศขาย
FC ท่านใดต้องการต้นพันธุ์นะครับเนี่ยผม โปรโมทให้อีกเลยมาครั้งนี้แล้วลงเบอร์โทรเลยอะไรให้ดีพี่โก้บอกว่าอยู่ไกลเหลือเกินส่ง <laughs> ไม่มีเวลาไปส่งก็ว่า วันนี้ทีนี้ต้องส่งยอดเข้ากรุงเทพด้วยนะครับยังไงก็ต้องส่งต้นพันธุ์นะครับ ยังไงก็ต้องส่งต้นพันธุ์ พี่โก้ปฏิเสธไม่ได้นะครับตอนนี้
อันนี้สักกี่ต้นก็ไม่รู้นะสักรับกี่ต้นส่งก็ไม่รู้นะอันนี้ต้องถามหัวหน้าโก๊ะ
อ๋อ อันนี้ ต้อง ให้มาเจรจากับ พี่โก้นะครับ
จ้ะ จ้ะ
ว่าขายต้นสักกี่บาท
แล้วส่งประมาณกี่ต้นถึงส่ง
แล้วกี่ต้นถึงจะรับส่งเคอรี่ให้เนี่ย
จ้ะ
ประมาณนั้นเพราะบางทีมันน้อยไปก็ไม่คุ้มค่าอันนี้เนาะ
จ้ะใช่ เพราะค่าเคอรี่แพง
ครับ ไอ้ผักกูดที่สวนนี้ยอดใหญ่ครับเพ
แต่นี่เห็นคนเขาบอกว่า คนที่เคอรี่ก็จะเอา
ราะดินดีครับ
เคอรี่ก็จะมาเอานี่
อ๋อคนที่เคอรี่มาเอา
เขาส่งลูกแล้วเขาก็จะมาเอาต้นพันธุ์ไปปลูกบ้านเขาด้วย
โอ้ย ตอนผมมาทำคลิปที่แรกๆคนดูตั้งเยอะ คนดูเป็นหมื่นเนี่ย แต่ช่วงนั้นนะพี่โก้บอกว่าไม่สะดวกส่งต้นพันธุ์
ใช่ ตอนนี้คงสะดวกขึ้นฝ้ายได้นี่
ตอนนี้สะดวกแล้ว ครับ
เจ้า
ก็ถ้าจะมารับพันธุ์เองก็มาดูสวนดูเทคนิคการปลูกการดูแล อะไรด้วยก็
ถ้าสะดวกก็มารับเองด้วยตัวเอง
มาไม่ยากนะครับมา หุบบอนนะครับไอ้ บ้านหุบบอนเนาะ
จ้าบ้านหุบบอน
บ้านหุบบอนมาถึง สาม โอ้ผมก็บอกไม่ถูก
ตรงสามแยกร้านไก่หุบบอนแล้วก็เลี้ยว
ครับ แล้วก็ จั
ซ้ายมือ
บ GPS เป็นโรงเรียนในนั่นก็ได้โรงเรียนบ้านหุบบอน
จ้าโรงเรียนที่บ้านหุบบอนนี่ค่ะ
แล้วก็เลยบ้านหุบบอนมาจากนี้แล้วก็อยู่ตรงข้ามกับโรงงานอะไรนะป้าเมื่อกี้
โรงงานนี้เป็นบริษัทเขาไม่เห็นตั้งชื่อนะลูก
มีอยู่เมื่อกี้
ตั้งชื่อแต่ว่าเป็นภาษา
ได้ครับ มีอยู่
ญี่ปุ่นก็ยังอ่านไม่ค่อยอะไรโตโต
ครับ
ต้องไปถ่ายทำมาตรงนั้นลูกช่วงถ่าย
<laughs> ก็มันอยู่ตรงข้ามเยื้องๆนิดนึงนะครับมาก็จะเห็นป้ายอยู่หน้าสวนนะครับ
ทางสะดวกสบาย
ทางสะดวกสบายนะครับแต่
บอกว่าไร่เฉลิมศรีบอก
โอ้ย
ไร่เฉลิมศรี
เขาบอกใครช่างในหลังเจ้าว่า
กำลังเก็บผักกรูด
<laughs> ทำอะไรอยู่ครับเนี่ย
กำลังเก็บหญ้าผักกรูดครับ
เก็บหญ้าผักกูด
ครับ
เนี่ยผมขโมยเก็บอันนึง คืออากาศหนาวยอดเขาจะเหนียวเหนียวหน่อยเนาะ ใช่ไหมป้าแดง ถ้าช่วงที่อากาศหนาวหนาวยอดจะแข็งแข็งหน่อยนะ
จ้ะมันจะแข็งแข็งนะ
ใช่
เพราะว่าแต่หน้าฝนอ่ะมันจะดีมากเลย
กรอบ
อันนี้คือลมหน้าหนาวเนี่ยมันจะลมด้วย
ครับ
ต้นมันรู้สึกว่ายอดมันจะเหนียวเหนียวหน่อย
แล้วหน้าหนาวนี่ยอดออกดีไหมป้า
หน้าหนาวนี่ยอดจะ ลดลง
อ๋อหน้าหนาวยอดลดลง
ยอดตกลงหน่อยฮะ
หน้าหนาวยอดลดลง
เพราะว่ามันไม่ค่อยจะออกดี
อ๋อ
ไม่เหมือนหน้า แล้งหน้าฝนหรอก
ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ดูป้าแดงถางหญ้าถางอะไรเตรียมตัวที่จะใส่ปุ๋ยขี้ไก่เนาะ
เพราะว่า
เพราะว่าสวนนี้ในอนาคตเจริญเติบโตแน่นอน ไม่
เยอะแล้ว
ได้ถาม ไอ้ เท่าแก่นี่ว่าถ้าสมมติว่ามีกรณีศึกษาคนเข้ามาดูเนี่ยแกมีไหม อย่าง
นั่นเขาชอบสิลูกเข้ามาศึกษาเข้ามาดูงานมือเนี่ยเขาชอบเขาถึงได้เตรียมห้องนงห้องน้ำพร้อมไง
ใช่ อ๋อ อ๋อ
ว่าแขกมาเขาเตรียมที่จะต้อนรับได้เขาชอบคุณอีทชอบ
ก็ถ้าจะมาดูเพื่อกรณีศึกษาก็เดินทางมาได้ครับเพราะ
มาได้แต่
ที่ไร่แห่งนี้ก็มีเนื้อที่อยู่ประมาณเท่าไหร่ป้าแดงรู้ไหม
เนื้อที่60 ไร่จ้ะ
เนื้อที่60ไร่ก็จะเริ่มปลูกผักกูดแล้วก็มีชะอมแล้วก็ มอนเบอรี่เนาะ
จ้า
ถ้าจำไม่ผิดเพราะผมครั้งนี้ผมมาครั้งที่ 3
จ้า มันเบอรี่แหละจ้ะ มันเบอรี่ก็เบอรี่
ครับ ก็
เข้ามาได้จ้ะแต่พร้อมแล้วก็ต้องโทรมาก่อนล่วงหน้า
ครับเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรพี่โก้ใส่ให้เหมือนเดิมเนาะ เพราะว่าใส่ให้คลิป ที่ผมมาถ่ายใหม่ๆคนดูเยอะแต่ช่วงนั้นแกไม่สะดวกส่งเคอรี่
จ้ะ
ตอนนี้ก็ ไอ้ตรงนี้ทนผมมาครั้งแรกเรื่องแต่โต
อะไรอ๋อ
<laughs> เนี่ย
อันนั้นหัวแต่งใหม่คือว่าเขาไม่มีไอ้นี่แล้วไม่มีสแลนแล้วเขาทำให้
อืม
เราต้องแต่งให้เขาใหม่
อืม
แล้วต่อขึ้นมาโหยอดใหญ่
อ๋อ
ถ้าจะเหลือแต่ต่อยิ่งยอดใหญ่นะ ยอดใหญ่มากด้วย ทำให้เขาสะอาดหน่อยนานๆถึงได้ทำหรอกเขาไม่นั่น
อันนี้คือได้พันธุ์มาจากสวนพิทวีปเนาะ
จ้า
อันนี้คือพันธุ์เดียวกันกับ
จ้าพันธุ์เดียวกัน
สวนพิทวีปครับ
ยี่ห้ออะไรก็ไม่รู้นะประแดงก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมก็ไม่รู้ยี่ห้ออะไร
ชื่อพันธุ์นะ
ผมก็เดินดูมาผมยังแยกแยะไม่ออกเลย
หนูได้ไปดูยังตรงที่ทวีปเขาขยายพันธุ์อีกแล้วเนี่ย
โอ้ยสวนนั้นผมก็ได้ไปปลูกช่วยแกเหมือนกัน แกจะปลูกแล้วแกโทรเรียกไปผมก็ไปถ่าย
จ้าตอนนี้เขามุงสแลนแล้วนี่
ครับได้4 เดือนแล้วพร้อมเกือบได้เก็บแล้ว
อีกหน่อยก็จะได้เก็บแล้วนี่
ครับ
จ้ะ
ลูกค้าแกก็เยอะเหมือนกัน
จ้ะโอ้ยไม่พอขายเลยที่นี่ก็ไม่พอขายเลย
โอ้
เพราะว่าประกวดนี่เขากินชอบกินมาก เขาบอก ชอบนิยม กิน